谢谢大家来到这里，我们真的很高兴。
สวัสดีค่ะ
祝大家
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
谢谢大家。
พร้อมไหมไปเลยอ่ะวันนี้ค่ะ ออกงานคู่เขาดาวเออ เป็นการออกงานคู่ที่นี่ครั้งแรกไหมหรือว่าเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วค่ะเคยมาหลายงานแล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างบรรยากาศ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
โอ้แฟนๆมาเยอะมากแล้วก็วันนี้ไอคอนสยามคนเยอะมาก
เออ
ใช่
เยอะกว่าปีที่แล้วไหมจากที่ครั้งที่แล้วที่เรา
ปีที่แล้วเหรอ ปีที่แล้วเราไม่ได้มา
เอาปีที่แล้วปีที่แล้วที่เราออกมา
โดยปกติโดยปกติมีมีโอกาสได้
เออเอ๊ะ ปีที่แล้วออกมาหรือเปล่า
ปีที่แล้วไปเขาดาวน์ที่ไหน
เริ่มงงงานแล้วนะคะ
เออ เออเห็นไหม
ที่อื่นที่อื่นใช่แต่ปีนี้ได้สัมผัสบรรยากาศของไอคอนสยามก็คือสุดยอดมากๆค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
อยากเห็นอะไรบ้างเวลาเขาดาวน์อย่างเงี้ยน้องออมคิดถึงอะไรเวลาเขาดาวน์
อ๋อ แค่เห็นคนที่มาดูเราแบบมีความสุขกลับไปแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
พี่หลิงนะคะ อยากเห็นอะไรคะเขาดาวน์
อยากเห็นพลุ
เอ
อ่
อ
เป็น
า
เฮ้ยตรงนี้
คนชอบดูพลุ
จุดพลุริมแม่น้ำด้วยนะ
จริงปะเนี่ย
อลังการด้วยใช่อลังการด้วยอลังการด้วยใช่
จริง
อ่า แล้ววันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากแฟนๆบ้าง เพราะดูจากชุดน้องออมก็คือ
เออ เออเห็นไหม
ก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
เออ
ก็ธรรมดานะคะ
เอ
เอ
อันนี้คือชุด
อ ชุดอยู่บ้านเหรอ
อ
อันนี้คือชุดอยู่บ้านของพี่หลิง และนี่คือชุดของบ้านของดิฉันเอง
เออ
นี่คือผ่านผ่านการตรวจมาแล้วใช่ไหม
ผ่านการตรวจมาแล้ว
อ๋อผ่าน คิว ซี แล้วใช่ไหมคะชุดนี้
ใช่
สวยสวยค่ะ
เตรียมพร้อมยังไงวันนี้โชว์มีโชว์อะไรบ้างแบบ spoil แฟนๆที่เขาแบบรอดูหน่อย
นี่ก็มีร้องพงร้องเพลง
อ่า
มีการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เออ เออเดี๋ยวอยากให้ recap ปีที่ผ่านมาหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างมีอะไรอยากแชร์ให้แบบแฟนๆได้ฟังบ้างไหมคะ
ค่ะ recap ปีที่แล้วเหรออ่ะปีนี้
อ่าปีนี้ปีนี้ปีนี้
ปีนี้สองพันยี่สิบห้า
ปีนี้ก็ก็ทำงานเต็มที่เจอพี่พี่สื่อทุกเดือนเลยใช่ก็รู้สึกสนุกดีค่ะอยากให้ปีหน้าสนุกแบบนี้อีก
เออ
ค่ะ
น้องออมนะคะ
เอามาค่ะ
ค่ะก็ก็ก็หวังว่าปีนี้ทุกคนจะจะจะมีไม่ว่าจะแบบผ่านเรื่องอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้แบบ
เต้นนะอย่าเต้นอย่างนั้นอยากให้หัว
ไม่ก็บอกจะบอกว่าไม่ว่าจะผ่านเรื่องอะไรมาแต่ว่าเออสุดท้ายแล้วเราเราเราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าคุณไม่มีใครก็อยากให้รู้ว่ามีพี่หลิงแล้วก็น้องออมอยู่เป็นเพื่อนเสมอ
อ่าเอาปีหน้า หวังว่าอยากจะให้เราทั้งคู่เนาะได้เจออะไรกันบ้างเนาะเห็นว่าจะมีงานใหม่ด้วยถูกไหมปีหน้า
ใช่ค่ะก็ปีหน้าเราก็จะมีซีรีส์
เออ
เรื่องที่สามของพวกเรา
เออ
วาดฝันวันวิวา
ว่าฝันวันวิวาห์หลิงหวังว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ดีเพราะว่าเหมือนได้แบบบทใหม่ทีมใหม่มาทำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้อะไรใหม่ๆเช่นกันค่ะ
ได้เห็นว่าได้
ผู้กำกับด้วยค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ รู้สึกรู้สึกน่าจะสนุกค่ะทำงานกับป้าแจ๋วค่ะ
เออเห็นว่า
ร่วมงานกับป้าแจ๋วครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ร่วมงานครั้งแรกตื่นเต้น แต่ว่าชอบป้าแจ๋วนะป้าแจ๋วแบบใจดีกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เรื่องนี้น้องออมต้องแต่งตัวเซ็กซี่เลยใช่ไหม
เท่าที่ลองเท่าที่ลองก็
ไม่ได้เซ็กซี่จนเกินไป
ไม่ได้เซ็กซี่มาก ใช่ใช่ใช่
แบบพอดีพองาม
ใช่ค่ะ
ผ่านพรบแน่นอน
เอาจริงๆยังไม่ fitting แบบเหมือนหมายถึงว่าลองลองแบบสไตล์ว่าเหมาะกับชุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังรอ fitting ปีหน้าอยู่ แต่เท่าที่ดูมาเหมือนป้าแจ๋วจะไม่ได้ให้มันแบบว่าเซ็กซี่เกินไปเหมือนในเหมือนในนิยายอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างเรื่องนี้บทบาทมันโตขึ้นจากเรื่องเดิมยังไงบ้างหรือว่ามีการแบบปรับเปลี่ยนอะไรที่แบบแฟนๆจะเซอร์ไพรส์บ้างไหมคะ
หลิงหลิงว่าแฟนๆน่าจะเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าจริงๆก็คือเปลี่ยนไปแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่หลิงว่าน่าสนใจมากๆ
น้องออมชอบอะไรในเรื่องนี้ลูก
เราว่ามันเป็นมันเป็นแบบการพลิกบทบาทเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติเราก็จะได้เล่นแต่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยแสนซนอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นแบบแรงๆเลย
อ่าพร้อมเลย
character ที่ใฝ่ฝัน
มันมัน
ขอ inner หน่อยขอ inner หน่อย
เออ
inner หน่อย inner เออ
เออ
ขอ spoil นิดนึงขอ spoil
คุณแม่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอะไรนะ คุณแม่อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะคะ
เออ
เอ๊ะ
แล้วเราหายไปทำไหมทำแรงๆใส่ข้างๆเซ็ต
เออ
แล้วเราทำหายไปแรง เออ
พี่รันรอ ทำไม่ได้อะ
อย่างปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แบบประสบความสำเร็จอีกปีหวังไว้ไหมว่าปีหน้าเราอยากได้แบบไหน
ปีนี้ถือว่าได้ทำหมายถึงว่าสิ่งที่ตั้งเป้าไว้อะค่ะ ก็ได้ทำสำเร็จแล้ว
เออ
ก็ถือว่าเป็นปีที่แบบเขาเรียกว่าอะไร achieve
อ่า
เป้าหมายของตัวเอง ใช่ ปีหน้าก็ ยังไม่ได้คิด <laughs> ค่อยคิด
ไม่เป็นไรเรามีเวลา
เออ
อ่ะน้องออมเหรอคะลูก
ก็มองว่าต้องขอบคุณสำหรับโอกาสทุกโอกาสที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าถ้าเราคือคือเชื่อว่าแบบเราเราสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่กล้ามองว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ตั้งใจทำงานไปก่อน
แสดงว่ามีอะไรที่เรายังไม่เคยทำแต่อยากจะลองทำมีไหมลูก
เออ ก็ไม่แน่
อ่า
ก็ไม่แน่ รอดูกันต่อไป
เออ
มี plan ไหมปีหน้ามี plan ไหมว่าอยากเออ
นอกเออนอกนอกจากซีรีส์เรามี plan ไหมงานอื่น
ก็
อยากออกสักซิงเกิลไหมล่ะลูก
ก็ไม่
เออซิงเกิลไหม
ก็มี
อ่า
เออ
พี่หลิงกลัวแล้วพี่หลิง
ก็มีแสดงว่ามีดูหน้าพี่หลิงนะ
มี
มี
เออ
มีจริง
เอ
เออ
อ
บอกได้เลยเหรอพี่หลิงโซ่เลยไหมโซ่
คือหลิงอะอยากบอกแต่หลิงยังไม่รู้เลยรู้
โอเค
รู้แค่ว่ามี
แต่น้อง เออแต่น้องออมบอกมีแล้ว
เออ
มีแล้วมีแล้ว
ใช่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 
ต้องเป็นสไตล์ไหนคะที่ที่เหมาะถ้าถ้าถ้าเกิดพี่หลิงมองว่าน้องออมต้องเหมาะ
ได้
เหมาะสไตล์ไหน เออ ถ้าจะเป็นศิลปิน
อืมเหมาะกับสไตล์แบบไหนอ่ะ
dance หรือว่าแบบหรือว่าแบบ
เหมือน
แดน
ไหน เออ
แดนได้
เออเออนั้นนะ
เดี๋ยวให้โชว์ step เดี๋ยวรอดูปีหน้า
แดนเลยเหรอคะ
น้องออมเต้นดีมาก
ใช่เมน
เออ
อาจจะแบบไขข้อนิดนึงค่ะ
แดน
เออไขข้อเราได้อยู่แล้ว
แบบใส่ใส่ส้นสูงเยอะอาจจะปวดมีมีปวดเข่าบ้างอะไรบ้าง
อ่า
อ่ะหมดหมดปีแล้ว ให้อวยพรแฟนๆนิดนึงค่ะ
เออ
ก็ขอให้แฟนๆ ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเลยนะคะ
อืมก็ Happy New Year นะคะขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆที่สำคัญร่ำรวยเงินทองค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert กล้องไฟหน่อยลูกกล้องไฟหน่อย
ต้องมีไฟหน่อย insert ต้องไฟหน่อย
กล้องไฟหน่อยนะจ๊ะเออ มีไฟอันเดียว